หืม โค้งอะไร อันนี้หมกหน่อไม้ครับพี่น้อง
ยายจู่ทำนะพ่อ
บ่
อืม
อันนี้ก็คือตำ กุ้ง ฝอย งานเที่ยงเนาะ
ไม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้เฮ็ด ได้กุ้งครับ มื้อนี้สิตำกุ้ง นะ ที่ตำกุ้งครับ มาเริ่มเลย ใส่พริกอันนี้ เผ็ดนิดหน่อยนะฮะ ผมสิใส่อันนี้จักหน่อยครับ ใส่เจียม เพื่อความหอม หอม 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 ใส่ไปเลยครับ ใส่กุ้ง ล้างเรียบร้อยสะอาดดี อืม ครับ ใส่ปลาร้าครับ ใส่ปลาร้านะครับทุกคน เฮ็ดคือกันกับลาบ
เสร็จแล้วเราก็ไปเอาน้ำมัน ขายไม่ไหวมาก
ทำอะไรอะ
ตำกุ้ง
กุ้งฝอย
อืม นี่ เรียบร้อยครับ
หืม โอ้แม่อะ แม่มันอยู่
นี่ตำกุ้งครับ มากินน้ำกัน แบบแซ่บ เดี๋ยวไปกินข้าวน้ำกันครับ หืม โค้งอะไรอันนี้มกหน่อไม้ครับพี่น้อง
ยึดอยู่ทำนะพ่อ
บ่
อืม
อันนี้ก็คือตำ กุ้ง ฝอย งานเที่ยงเนาะ
ไม่
ก็มาเล่นดิมีตังค์